ทัช ที่ผมจะลงไปเอาขาจ้อง ใครจะไปกับผม แบ๊วมากอ่ะมีไฟให้ด้วยวันนี้
ทำอะไรอ่ะ อาจารย์สั่งยัง
ก็ สตูดิโอที่ผมนั่งอยู่เป็นสตูดิโอสิบสองนะครับเป็นรายการมาดิคัช ที่ทุกคนสามารถติดตามชมได้แล้ววันนี้ผมถ่ายสามตัวก็คือว่าเดี๋ยวเขาให้ถ่าย teaser ที่เปิดรายการว่าวันนี้จะมีแขกอะไรเข้ามาสองก็คือเป็นสัมภาษณ์ว่าเรามาจากไหนทำอะไรข้อที่สามก็คือมาฝึกทหารเดี๋ยวมีสคริปต์นิดนึงซึ่งได้สามรูปแบบรายการนี้คือถือว่าเต็มมากนะครับสำหรับคน no name อย่างผมนะครับ แล้วก็อาศัยลูกที่เรา เราอยู่ในแวดวงอย่างนี้อยู่แล้วอยู่พอได้อยู่บ้างมันก็เลยทำให้ ง่ายต่อการที่ผมจะทำความเข้าใจแต่ไม่ได้ง่ายเลยกับการที่ผมจะตื่นเต้นนะครับผมตื่นเต้นมากนะครับ วันนี้เราเจอกับครูบาอาจารย์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ บางท่านผมเคยร่วมงานมาแล้วในอดีตบางท่านก็ไม่เคยนะครับแต่ผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีเพราะว่ามันไม่ใช่เวของผมเลยนะครับเวแปลว่าอะไรคือผลิตภัณฑ์ขายตรงนะครับ ส่วนงานที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เป็น prop master นะครับเป็น prop ของรายการทั้งหมดนะครับแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ดูเพราะมันไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ก็ถ่ายไปแล้วแหละ นะ โอเค ก็ครับ อะไรนะคะ ได้ครับผม ได้ครับผม
เลยพี่หนุ่มมาลองเสื้อทหารนะ รองเท้าเบอร์อะไรคะ
สี่สิบห้าครับ สี่สี่ก็ได้ครับ ลองทับหรือว่าให้ลองถอดครับผม
ลองเลยค่ะลองก่อน
ได้ครับ
ได้เนาะกางเกงคู่ก่อน
อ่าได้ได้ได้พี่ไอ้กอยอยู่นี่แล้ว
ถอดกางเกงด้วย
ได้
กอยเปลี่ยนชุดพี่ป๋องจ้า ชุดพี่ป๋องชุดพี่ป๋อง
พี่ปองหนูแขวนให้เหมือนเราไง
ได้อยู่ครับ ไปไปเรื่อยๆได้ครับ ไม่ได้จริงจังอะไร
แค่เปลี่ยนเสื้อใช่ปะ
ก็ได้อยู่
ได้เสร็จแล้ว
กอยฉากหน้าเปลี่ยนในฉากเลยเนาะ
ได้ครับ
โอเค
ครับ
โอเคใส่ไว้ได้เลยค่ะ
โอเค
แล้วกดกดออกเวลานั่งก็กดออก
งั้นผมถอดผมจะถอดของตัวเองใช่ครับ
ออกกางเกงแล้วเดี๋ยวถึงเวลาค่อย
ครับ
นี่
ครับ
อ๋อพี่หนุ่มถอดแค่นี้ใส่เสื้อไว้
เขาถ่าย ใช่เขาซีนแรกเขาจะเป็นทหารใช่ไหมโอเคครับแล้วก็
ใช่ เดี๋ยวพี่หนุ่มค่อยมาเปลี่ยนใส่ชุดคอรอ
คอรสอครับ ครับ
พี่ยุ้ยหากางเกงให้จ้าหน่อย เกงอ่ะอ๋อใส่เลย กางเกงอะไรอ่ะกางเกงตัวใหม่อ่ะที่ใส่กับชุดเนี้ย ของ ของ ของแพรวา ของไม่ได้หรอ ตอนนี้เนี่ยที่ใส่ไป ไอ้อีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งก็ให้ที่ใส่ ซาร่า
เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เนาะ
มีธรรมดาไม่ใช่หรอเออเอามาให้ใส่อีก
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ ต้องแบบ
ครับ
เช็คแล้วค่ะใช่แต่ตอนนี้พี่หาสคริปต์พี่ไม่เจอเนี่ย
เนี่ย คุณได้ดูผมแบบ ตลอดเวอะ ครับพี่
ไม่มีอะไรพี่มาพี่มาหาของพี่ทำสคริปต์ไปก่อน
เอ่อถึงแม้ว่ามันมีสคริปต์แต่หมายความว่าผมไม่ต้องไป
ถูกใช่ไม่ต้องตามมันเป๊ะๆได้ครับ
โอเค โอเคครับ
ไปสวอปเผื่อใช้จ้ะพี่เก็บไว้เผื่อไปใช้ประโยคได้
แม่เจ้า
ช่วยพี่นุ้ยขายไปคนนึงอะ
นี่ก็คือใครที่ตามผมก็จะเห็นว่าผมสวอปเมื่อประมาณสามวันที่แล้วที่ผมขับมาวนหนึ่งรอบแล้วเสร็จเลยอ่ะคิดดูดิ โดนแยงอ่ะ ไปที่ไหนก็ต้องสวอปนะครับ เพื่อความมั่นคงของตัวเราเอง งั้นเราอาจจะโดนอุ้ม โหรองเท้านี่น่าเอากลับบ้านมากเลยอะเอาไปใส่เป็นคอร์สอนน่ะ ผมเคยใส่ตอนรอดอทีนึงแล้วนะ โรงเรียนรอดอ แมวมีเฮล ร้องเรียกเดี๋ยวเดียวก็กลับมา คุณจะมา คุณจะมาประจานตัวทำไม ในโลกของของเราอ่ะไม่ได้หมายความว่าจะมีคนอื่นเขาเข้ามา มาโลกของเราคุณต้องเข้าใจด้วยมีพื้นที่ด้วยเข้าใจเปล่าไม่ใช่คุณจะให้ผมทำอะไรเรื่อยเปื่อยไปทั่ว บ้าเปล่า ผมไม่ได้ดูคอร์สอนกันทุกคนนะเว้ย แค่ผมพูดคนเดียวนี่ก็ประหลาดเลยแล้วเนี่ย ไม่สื่อสารกับใครเลยอะ ชุดหน้ากลับบ้านมาก โอเคจบ เห็นหัวนมเลยดูดิ ไม่ใจเย็นอะตื่นเต้นชิบหาย เนี่ยผมชอบรองเท้าคู่นี้มากเลยผมกะว่าผมจะทำเป็นแตะคอร์สอนอ่ะคุณว่ามันจะโอเคไหม แตะคอร์สอน ผมตื่นเต้น ผมบอกเลยเลยผมตื่นเต้น <laughs> ถ่ายเสร็จเออนะถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วเดินกลับชุดนี้เลยอะ ผักจาด หวานใจอ่ะหายใจลึกๆใช่ คือทำมาทำได้แต่ว่า แต่ว่านะมันก็แต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาเรา เขาอุตส่าห์เอาโลกของคอร์สอนมาไว้ในโลกของมาเดครับอะ แล้วผมได้สามอย่างเลยนะเว้ยผมจะบอกให้ รัดติ้วอ่ะ เดี๋ยว ลงไปที่รถอ่ะลงไปเอาขาจ้อง เดี๋ยวไปเอาขาจ้อน เดี๋ยวไปด้วยกัน อืม อืม อืมมีเห็นไหมเดินไปเดินมาก็จะมีแต่คนมอง ว่า ชุดคอร์สอนมาใส่แมสคิตตี้ โอเคเดี๋ยวลอง หวังว่า หัวนมผมจะไม่เป็นเหตุให้ TikTok แบนผมนะ ชุดผมจะทำให้เขาปล่อยผมออกจากตรงนี้ เดินมาเอาขาจ้อง อืม ขอบคุณครับลูกพี่ ผมเหลือความตื่นเต้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปวดตดเลย เมื่อกี้แม่ง ลบคลิปแทบไม่ทัน
พี่ฝากนะคราวหน้าเนาะ วางได้แล้วให้อยู่หลังไฟแล้ว
มีอะไรจะคุยอีกไหม จะอยู่กับตัวเองละ คุณไปรูดฟีดเอาดีกว่าคุณคุณต้องรูดฟีดอ่ะคุณถามผมตอนเนี้ยบอกตรงผมตื่นเต้วตื่นเต้วก็จะว่า ครับได้ครับ เฮ้ยแมทธิวมัทธิวามินทิวาเธอหายไปไหนมาเดี๋ยวจะโดน หายไปเลยนะ หลังจากที่เธอโดน โดนห้ามถ่ายอีกอะ เธอเป็นไงบ้างอะ หืมน้อง น้องไข่เหลา น้องไข่เหลา เธอหายไปไหนมา ก็รอดูครับรอดูในมาดิครับอีกประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ ผมว่าเขาตัดไวอยู่นะ เพราะว่า นะ โคตรตื่นเต้นเลย ค้นหานู่นหานี่ไม่มีหรอก เนี่ย เนี่ยพอฉันทักเธอเธอก็หายนะ แมทธิว ใครใครไม่รู้ชื่อเล่นจริงด้วยนะชื่อเล่นจริงๆอ่ะ โดนอุ้มครับโดนอุ้มครับไม่ต้องอะไรมากครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาครับ ถ้าได้กลับออกไปก็ได้ครับถ้าไม่ได้กลับก็จบครับต้องอยู่ยาวครับ ถูกอุ้มครับ จบนะ ไม่แถลงข่าวครับไม่ครับ ยังปิดข่าวอยู่ครับ ชัดเจนนะ โดนอุ๋มโดนอุ๋ม อุ๋ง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  รู้จักปะอุ๋ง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  ใครมัน มันรู้ความจริงได้ยังไงเนี่ยคุณรู้ได้ยังไงเนี่ย โดนอุ๋ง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  ใช่โดนกับอุ๋งต้องอยู่กับอุ๋ง สิ่งที่ผมเรียนรู้คือการที่ไม่ได้มีใครรู้จักคอรสนทุกคนเพราะฉะนั้นเราอย่าไป เราอย่าไปอะไรอะ อย่าไปกลาง ไม่งั้นจะโดนอุ๋งอุ๋งอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องโดนอุ๋งอะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนหรอ ไปรูดฟีดเอาก่อนไปรูดฟีด ตรงนี้พูดพูดไม่ได้แล้ว ต้องเงียบแล้วเดี๋ยวเขาจะ ปฏิบัติการแล้ว ดูดูกุงเกงดิ ปฏิบัติการอุ๋งอุ๋ง จะมาแกล้งอะไร อะไรวะแกล้งแกล่งกันนี่ เออไอ้นี่ก็วนเวียนอยู่กับกัน แกล่งแกล่ง มันไม่ได้กลัว แต่มันตื่นเต้นเข้าใจไหมมันตื่นเต้น เนี่ย เนี่ยคุณดูที่มาใหม่อ่ะคุณดูที่เขาอยู่กันยังไงกับเขานี่ แมทธิวาน้องไข่เหลา ฉันถามว่าเธอหลังจากที่เธอโดนห้ามถ่ายอ่ะ เธอเป็นยังไงบ้างมินทิวาไข่เหลา ใครๆก็พูดได้เป็นตัวของตัวเองอะแม่งโคตรแบบ โคตรยากเลย
โอเคครับพร้อมครับ
พร้อมแล้ว
เทปไปครับ ห้า สี่สามสอง
คุณไปอยู่ไหนมาคุณมาถามผมว่าคอรสอนแปลว่าอะไร คุณไปอยู่ไหนมา
ของดีต้องนี่เลยครับ ฝาอบสมายที่เนรมิตทุกจานโปรดได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นต้มทอดแกงอบก็ทำได้ครบทุกขั้นตอนครับผมสะดวกสบายสุดๆเลยครับ
เจียนโดนอุ๋งครับโดนอุ๋ง แมสสีชมพูเลย ใช่ครสออกหน้าจอแล้วทีเนี้ยออกจือกรสออกจือโดนอุ๋ง ก่อนถูกต้องก่อนแต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้กับผมเข้าใจไหมก่อน
ทั่วถึงแล้วก็ยังมีระบบความร้อนแบบว่ารีดไขมันได้ด้วยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีการันตีเรื่องความปลอดภัยมั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายครับผมพี่พี่สนใจรับสักเครื่องไหมครับ
อยาก ดีนะเอามาหนึ่งเครื่องเลยพี่เฮ้ย บ้าหรือยังไงพี่ หนักเลยหมุนลงเลยพี่
นั่นแหละฝันถึงกันนะแสดงว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงไง